ทุกคนวันนี้เราจะมาทำแกงกะหรี่นะครับ ไปดูขั้นตอนได้เลย วัตถุดิบมีดังนี้นะครับ แอปเปิลมันฝรั่งหัวหอมแครอทก้อนแกงกะหรี่แล้วก็เนื้อไก่นะครับ ขั้นตอนแรกให้เอาผักมาล้างนะครับ ผักทั้งหมด มาล้างให้สะอาดเลยนะครับ จากนั้นก็ขั้นตอนต่อไปให้นำมาปอกเปลือกนะครับ ทุกอย่างนะครับ ปอกให้ หมดเลยนะครับ แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นแบบลูกเต๋านะครับ ส่วนแครอทนี่หั่นเป็นท่อนๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาหั่นเป็นลูกเต๋าอีกที พอเราหั่นผักเสร็จนะครับ แล้วก็มาหั่นไก่ต่อ ไก่นี่หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ไม่ต้องเล็กไปหรือใหญ่ไปนะครับ ส่วนไก่นี่เราใช้เป็นตรง สะโพกไก่นะครับ จะได้มีความติดมันหน่อย แล้วก็มาตั้งกระทะให้เรานะครับ เอาไก่ลงไปทอดให้พอสุกนะครับ พอสุกเสร็จแล้วเราก็ใส่พวกผักลงไปเลยครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ ให้ท่วม พอเราเติมน้ำให้ท่วมเสร็จแล้ว เราก็จะตั้งทิ้งไว้ 15-30 นาทีนะครับ ให้ผักเราได้นุ่มขึ้น พอเราตั้งไว้เสร็จแล้วนะครับ ให้ใส่ก้อนแกงกะหรี่นะครับ ก้อนแกงกะหรี่นี่ใส่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ถ้าอยากได้เข้มข้นให้ใส่เยอะนะครับ แต่ถ้าอยากให้ได้แบบธรรมดาก็ใส่แค่4ก้อนพอนะครับ แล้วเคี่ยวสักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็จัดใส่จานได้เลยครับ ขอบคุณครับ